อันนั้นว่าเนาะ
โดยโดยนี่เด้อมาเด้ออ่า
อันเบรกน้ำกัน เลย
โดย
โดย นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าผืนบากใหญ่เด้เนาะ
หลายคนเลยนี่เนาะ
ไอ้อันนี้โมเมนต์ลุงเฮิมโมเมนต์ตัวนี้
อ่ะ โอ้ยอยู่พยอยู่โรงพยาบาลเพิ่นบ่ได้ใช้กรุ๊ป
เอาบ่แม่นบ่จ้ะ
ลุงบ่แม่น
<laughs> โดย
ทุกคน
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้สุขให้หมันให้ร่ำให้รวย
โดย
โดย
อ่า
สำเร็จในเวียกงานหน้าที่การงานจุลูกเด้อ
โดยเนาะ
โดยสาธุ
สาธุ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะผ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ยมืดผ้ามืดฝนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอา กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ่อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมา อยู่โรงหมอกุมพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทีมงานของพวกเฮานี่มากันห้าคนพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาอัปเดตเบิ่งอาการของน้องงำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาแล้วพี่น้องเอ้ยถามทางแพทย์ทางหมอเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นได้ขอกลับบ้านว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป้า นะ มาบ่พงบ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่ะเนาะ กะบ่จันมามื้อนี้กะบ่ได้มามือเปล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จันมาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่ อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนอื่นต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบมุกขอบใจทางแม่วันสุริเพชรพี่น้องเอ้ย อ่าได้มอบหมายให้บ่าวจันเนาะมื้อนี้ กองเอิ้นเทินอยู่ในหลังรถของบ่าวจันนี่แหละพี่น้องเอ้ยป้าเป็นหมอนเนาะ หมอนห้าสิบหน่วยแล้วก็ผ้าห่ม ให้คนไข้เนาะจำนวนห้าสิบเตียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็ ขอให้แม่เนาะอยู่ทางต่างประเทศก็จงอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเนาะแม่เนาะโดยแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเอากะทางบ่าวจันก็ได้เข้าไปโอ้ลมทาง โรงหมอแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นยินดีต้อนรับว่าซั่นเนาะอ่าเพราะว่าผ้าแพรเพิ่นก็ มันเก่ามันหยังเพิ่นก็ได้โละทิ่มนำแต่ตอนนี้ก็มันขาดแคลนอยู่ว่าซั่นยังบ่มีเนาะ อันนี้ก็หวังว่าสิได้ช่วย ให้อ่าคนไข้พี่น้องเอ้ยเนาะได้ห่มได้หมูนเนาะพี่น้องเนาะ เอาจำนวนห้าสิบชุดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ไปก่อนอื่นก็ไปทักทายทางทีมงานของบ่าวจันสะก่อนพี่น้องกับไผนี่มานี่มื้อนี้เนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้อง เอากะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อพี่ทางบ่เสียงเพิ่นโดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เนาะ มานำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมืดผ้ามืดพล
ทางบ่จันกะพี่น้องเอ้ย
อื
มามอบผ้าห่มผ้าแพรแนวตุ้มแนวห่มเนาะ
ม โดย แม่แนวความอบอุ่นให้อ่าคนไข้อ่าเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะโรงหมอกลุ่มเนาะถือว่าเป็นโรงหมอที่ว่าใหญ่ที่สุดเนาะในเมืองนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้กะเสือลายห้อยอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ฮ้อน
ทรงแวงมื้อนี้เนาะ
มาพี่น้อง
อ่าโดยโดยโดยเอากะขออนุญาตบาดคำเนาะมอบของมอบของน้ำบ่าวจันนี่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยเอ้า
โดย
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ
โดย
ทางช่องบ่จันมามอบ
แม่น
ทางโรงพยาบาล
อันนี้เพิ่นมาลองปูทางเบิ่งก่อนเนาะย่านว่าเอาห้องแพทย์ห้องหมอเพิ่นอ่าสิต้อนรับหรือว่าจังใดหั่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลย
โดยเพิ่นว่าในเที่ยวหน้าจังว่ากันอีกเทื่อนึง
แม่นเพิ่นว่าเที่ยวหน้าจังจัดมาอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปสผู้ทางบ่เตียงเพิ่นก็บริจาคเลือดบ่หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเพิ่มอีกบ่เนาะ มาเพิ่มเลือดอีกค่อยว่ายันห้วยเนาะยันย่างฮอดบ่ได้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ครับบริจาคอีกนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเด้อเนาะมาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วแพทย์หมอเพิ่นก็บ่แม่นพักเที่ยงบ่เด้พี่น้องเอ้ย
ปั๊มปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแต่ว่าลูกปั๊มผมบ่ได้ต้องให้พยาบาลปั๊มพี่น้องเอ้ย
อ้าสบายดี เนาะ
โอ้
เป็นนี่ไดเกาะอันนี้
ละแก้นะ
ว้าละแก่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบริจาค
ละแกนี่คือแปลเป็นภาษาลาวเฮาบ้านเฮานี่
เมื่อย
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 โอ
อะแก้อะแก้เมื่อย
้ คำว่าละแกนี่คือเมื่อยเนาะ
โดย สบายด
สบายีดีพี่น้องเนาะ
เนาะเป็นนี่ไดแล้ว
ว่าสิท่าให้พยาบาลมาปั๊มหัวใจกับบ่มาจักเทื่อ
มีแต่เพิ่น
ลุกเองซะ
มีแต่เพิ่นเสียวไม่คลอดแล้วมาทุบ เนาะ
บ่ได้ไปคลอดเลยบ่ บ่นะ
เออ
ฮะนอนมาจะให้พยาบาลมาปั๊มหัวใจให้แน่บ่
สมอย
จะม้อย
มีดเชือดแล้วแหละ
โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอยันอยู่เฮิงยันถือไปคลอดมาคือจะบอกอยู่
หลายคู่หลายคนอยู่ภาคมาถามว่าอาการหลังจากที่บริจาคเลือดไปแล้วเป็นนี่ไดเนาะ
อ๋อ
ผมรู้สึกแบบร่างกายเฮา
เอาแบบเอาแบบตรงๆแบบบ่ได้ตัวบ่ได้อำเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ปกติ
ปกติ
แม่
บ่ได้เมื่อยได้หยังบ่ได้วินบ่ได้วินได้เวียน
บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังเลยบ่จันน่ะแม่นข้อยก็งงคือกันมีแต่ว่าปวดนี่น้อยนึงมันก็ปวดนะหม่องแทงนี่แหละ
อะไร อ๋อเพราะว่ามันเข็มใหญ่เนาะ
แม่นเวลาเฮาเวลาเฮามื้อสองมื้อแรกเดี๋ยวเวลาเฮาขับรถขับหยังน่ะมันมันสิปวดๆแค่นั้นแต่ว่าในเมื่อยในร่างกายน่ะก็บ่
อืม โดย
ปกติ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เป็นนำบ่เตียงจัดหลายบ่
กินลายบ่
โอ้เบิ่งแต่ว่าเบิ่งหน้าตานี่สดใสขึ้นกว่าเก่าได้เนาะสิเป็นสร้างมิตรเซลล์เลือดใหม่
นั่นน่ะ บ่แสดงว่าเอาเลือดเสียออกเนาะ อุ้ยโอ้ยยัง
เลือดเลือดเพิ่นดำดำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าขออนุญาตคือเลือด
ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายนะเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ถือลุงเพิ่มเพิ่นว่า
เลือด บ่ บ่ บ่ไอ้ถุงเริ่มนี่มีมีมี
บ่
ทุงยุบเลยนะ
อยู่
ลุงเฮิม
โดย
มันบริจาคได้ได
บริจาคได้อยู่
ได้ได้ได้
แม่นเฮาอยากบริจาคให้ครั้งเพิ่นก็ได้เนาะผู้คนละถุงได้
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่ากรุ๊ปกรุ๊ปโอนี่กรุ๊ปโอนี่เพิ่นเพิ่นต้องการอยู่แล้ว
คือว่าบุญนี่ก็ได้ นี่ก็ได้
แม่น
ว่ามันใส่กับตัวใดก็ได้
คือบ่อันคือต้องการบ่ต้องการแต่ถ้าเฮาต้องการบริจาคเนี่ยได้
ได้เนาะเจตนาเนาะ
แล้วก็ให้ แม่นทำไปว่าเฮาเฮาบริจาคได้ไว้เพิ่นแบบเวลาเวลาเพิ่นตรวจแบบเข้ามันมันเข้ากับของไผผู้ที่ขาดเลือดเพิ่นก็
โดย เพิ่นเอาให้เบิดโดยเฮากรุ๊ปใดเพิ่นก็ต้องการเบิดเนาะอ่าเพิ่นเอาไปใบครั้งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้เพิ่นก็เอาไว้ในคลังเพิ่น แม่น
ไว้ไว้ข้างโดนอะไรก็บ่ดีเนาะ
อ้าผู้ อ่าเพิ่นก็
ฮะ คลังโพดบ่
มา
มันข้างปวด
จากโรงหมอ
มันสิแข็งก่อน อีว่ามันคนละข้างกันแล้ว
<laughs> อ่า เอากะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยไปหอละครั้งพุ่นได้บ่ พอแล้วเลอะเทอะบาปเวรอยู่วัดอยู่ว่าพุ่นได้บ่
<laughs> เลย แม่นแม่น เอากะเข้าเรื่องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นนี่ใดแลอันเรื่องน้องงำเฮาบาดนี้ มาบ่ท่วงบ่ทันซ้ำ
อ่า น้องงามนี่ถ้าว่าบ่อันน่ะเพิ่นโทรหาบ่เตียงเอง บอกว่ามาเฮือนน่ะเด้อว่าซั่น
อย่าขอเมื่อพักพื้นอยู่เฮือน
แม่นแม่นเพิ่นว่ามัน อ่าอาการดีขึ้นแล้วเพิ่นก็เลยอันน่ะหมอว่าเมื่อเมื่อพักฟื้นอยู่เฮือนก็ได้
โอ้ จังว่าเพิ่นย้านเฮาบ่มาหาไปจักเนาะ
จังว่า
ย้านบ่มีเงินจ่ายค่ามงค่าหมอเรา ห่วยอันเพิ่นเมื่อปะเฮาได้เด้ว่าซั่นว่าซั่นไปนั่นไปจักเนาะ
ก็บอกแล้วคักอยู่ไดว่าอีกสองมื้อแล้วค่อยสิขึ้นมา
โอ้ ยันลูกเราให้เนาะ
ว่าเพิ่นบ่เข้าใจบ่
ยันเรามัน เออัดแต่เราอยากเมื่อพักพื้นอยู่เฮือนเนาะ
โดยมีแต่ว่าอันหมอเพิ่นว่าเมื่อพักฟื้นแหละสิ่งสูงสุดที่สำคัญแหละหาแนวบำรุง
อืมนำลุงให้เรา
แม่นเพราะว่าเลือดมันก็จำนวนหนึ่งแต่ว่าขาดสารอาหารนี่ก็เป็นหลักหั้นนะ
โดยโดยเอาขออนุญาตบาดคำพี่น้อง
หาแนวบำรุง โดย
โดย
บ่เตียงเสียงบ่ดังอยู่บ่นั่นสิสิเร่งขึ้นอีก
จังหวะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
โดยเสียง
เอากะเดี๋ยวจังเมื่ออัปเดตเบื้องราวอยู่เฮือนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ว่าจันมีแนวมาบริจาคเนาะ
ได้ได้ได้มีแต่เอ้า ให้บ่เตียงบ่
อ่า บ่ <laughs> บริจาคให้ทางโรงหมอพี่น้องเอ้ย
เอาหรือว่าอ๋อ
อ่า
เว้าบ่สุดเนาะบ่บุญจะว่าได้ซะ
แม่น เป็นชุดอ่าหมอนกับผ้าห่ม
เว้าให้สุดเด้ โอ
เอาไว้ให้คนไข้พี่น้องเอ้ย
้ สาธุเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย
เออแม่นแม่นแม่น
คักๆๆ
<laughs> โอ้แม่นได้หมดแรงเนาะจังหาซื้อเอาไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ๆนี่ เจ้าคนบุญนี่คนบาปนี่
รอแต่ญาติของผู้อื่น
ยังญาติแต่ของคนอื่น เผลอบ่ได้นี่นะ
โดย แม่นพี่น้องเอ้ย
ชดอย่างเดียว
เอาเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยเข้าไปทักทายทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก่อนเนาะ
อ่าๆไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าโดยโดย
ไปว่าเสียงขออนุญาตให้ว่าเสียงเพิ่นจับกล้องให้หน่อยพี่น้องเนาะ
อื ม โดยให้ข่อยไปนำบ่โอ้ข่อย
ไปนำได้ข่อยก็ย้านได้พี่น้อง
ข่อยไปหาแพทย์หาหมอคนละญาตินะข่อยเด้
แม่นอย่าเพิ่นแทง
ยันยันมีดเชือดนะ
เนาะโดยเอามาทักทายเพิ่นก่อน้พี่น้องเอ้ยพี่เพิ่นกำลังพักเที่ยงอยู่บ่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ ยโดย โอ้โดยสบายดีเด้อ
สบายด
โดยี
สบายดี
ว่าหมอเชฟโปนเนาะ
ท่านหมอ กำลังสิกินข้าว
โดยกินข้าวได้ยังเด้กินข้าวเนาะโอ้ข้าวกำพุ่นน่ะ
โดยพี่น้อง ข้าวกล้อง
ป้าโธ่
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
หึ
อ่าเพิ่น
กรุณาขึ้นทีละคนค่ะ
<laughs>
ใช้ใช้เบิ่งข่อยได้ซะ
โดยเอาอันชั่งกิโลเบิ่งก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออ เสร็จสรุปนี่มันบ่แม่นเป็นการเป็นงานนะได้พี่น้องไอ้บัดนี้
บ่ถือเกิบใส่เลย
<laughs> อืม
บ่
เท่าไรแล้วเจ้าบ่เตียง
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งเบิ่งดูเอาขึ้นไหมขึ้นไหมเท่าไหรเลยนะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้าบ่
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด
เบิ่งเบิ่ง
บ่นี่กรุกกรุกกรุดีอะแท้เบิ่ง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 
เอาเขาคือบอกกว่า
อ่า
อี
บ่
ลงไปเบิ่ง
<laughs> ใส่นี่ที่เข้าแปดสิบแล้วเนาะ
เจ็ดสิบหกปอแบบบ่ได้ใส่ไง
โดยอันนี้บ่เตียงพี่น้องเอ้ยบ่จันหกสิบสามเนาะ
โอ้เจ้าก็ขึ้นลายเติบอยู่
ขึ้นสองขีดมันนักน้ำเกิบน้ำยังนี่แหล้ว
โอ้สองขีดโอ้เช้าเช้าเช้า
<laughs>
ไปไปเข้าเรื่องเข้าเล่าเนาะ
โดยเนาะกะ
เป็นการเป็นงานเจ้านี่พาคอยเฮ็ด
คือ มื้อนี้เนาะอันนี้อันขาน้อยซื้อบ่าวจันเด้อเนาะอ่ามีผ้าห่มผ้าแพรมาบริจาคให้ทางโรงหมอเนาะอ่ากะจะ
มามอบให้ไว้
ไว้ให้ใจอันให้อันคนไข้
ให้ ผู้คนไข้เนาะที่มาเพิ่นบ่มี
อ่าใช้พี่น้องเอ้ยแม่นกะ
พยาบาลไปตุ้มน้ำก็ได้ถ้าหนาวนะ
เนาะ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
<laughs> อ่าขอโทษเด้อเนาะทางอันโรงหมอเพิ่นยินดีต้อนรับอยู่บ่เนาะเนาะทางนี้เนาะ
เจ้ายินดีต้อนรับ
โดยยินดีต้อนรับอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โดยโดย
อืม บ่
เฮ็ดนี่ได้สบายนี่เฮา
ฮะ
ขอขอบมกขอบใจนำพวกลูกเนาะที่มาช่วยเหลือที่
โดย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 
เมืองเซโปนได้เฮาเนาะขอบมกขอบใจ
โดย
โดย
หลายๆที่ต่างหน้าให้หัวหน้าเด้อรับแทนเพิ่น
โดย
อื
โอ้โดย
มื้อนี้มันเป็นวันพัก
มอันนี้เป็นวันพัก
มันโอ้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เพิ่นบ่มาเนาะ
อืม บ่เป็นหยังไผรับก็ได้เนาะมีแต่ว่าบัดแล้วก็แจ้งทางเพิ่นไปว่าทางอ่าขาน้อยนี่ก็มามามอบอ่าแม่นแม่น
อืม แม่นพี่น้องเอ้ย แม่น มามอบให้ ขอโทษถามในเด้อเนาะอันอันในห้องหมอนี่มีจักเตียงเนาะที่เตียงเตียงนอนอ่าคนไข้นี่นะห้าสิบเตียง
โอ้
โอ้พอดีเลยได้สนิเนาะ
ฮะ
พอดีทางวันจันทร์นี่ก็เอามาห้าสิบชุดพอดีโอ้้พอดีเลย
โอ อันนั้นคือเตียงหนึ่งนอนสองคนนี่ใช่ป่ะอาจารย์
เอาตุ้มปันเครื่องกัน
แบ่งครึ่งวะ
<laughs> เนาะอ๋อมีห้าสิบเตียงเนาะอืมโดยโดยพี่น้องเลย
ผมจะหาสิบชุดบ่โอ้พอดีแล้วแต่เจ้าบ่ได้เจ้า
ห้าสิบชุด แม่
บ่ได้บ่
ว่าสิขอชุดหนึ่งบ่ได้บ่ได้เนาะ
<laughs> แม่นพี่น้องเลย
ปันครึ่งบ่ได้บ่
บ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้ห่วย
โดยพากันอันพักเที่ยงนะบ่นี่กินข้าวแล้วบ่
โอ้ อ
ยังซ้ำพี่น้องโอ้ย
ื ม
รอบหน้ารอบในเด้อสิอันเมาหน่อไม้มามันแจกให้อีกพี่น้อง
อ่า
<laughs> มาแกงสู้กินเด้อเนาะมีอันบ่อนแกงอยู่บ่อยู่นี่
มี
มีคือกันเนาะโอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
อื ม ธรรมดาบ่จันสิแกงชูพยาบาลกิน
เอ้าแม่นบ่
สิไปให้ให้
ยัน ยันบ่แซ่บ
สิไปให้พนักงานแกงชูเฮากิน
เออโดย
เปลี่ยนเป็นแนวอื่นก็ได้คันบ่แม่นหรอก
ไปว่าสิว่าอยู่ได้เมื่อกี้นี่สงสัยแล้วสิเบื่อหรือไม่แล้วแต่ว่า
เออ โดย
เออ
หน่อไม้กินเรื่อยอยู่เนาะ
กินเรื่อยแล้ว
อืมโดยโดยโดย
อยู่เมืองไม่เด้
เป็นเป็นเฮ็ดปุ้งเฮ็ดปวกสิเนาะ
อ่า
ประมาณนั้นบ่อ่า
โดย เอาสาพี่น้องเอ้ยกะเข้าเรื่องเลยเนาะไป
อืม
ยุกเข้ายุกของมามอบให้มอบอยู่ไสเนาะอยู่นี่ได้บ่
โดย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  อ่า
อยู่นี่บ่ อ๋ออยู่ข้างหน้าเลยเนาะให้ให้เห็น
อื ม อืมอืม
โด โอเคเนาะ
ผู้ลุงเฮิมจัด
ขออนุญาตอันเชิญไปนำกันเด้อซะเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
มาอีกเลย โดยหาหาเหือหาเฮงแน่เนาะอ่า
โดยพี่น้องก็เป็นหมอนเป็นผ้าห่มมื้อนี้เนาะ
ทางทางพยาบาลนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดย
แม่น <laughs>
อ่า ป๋อลุงเฮิมมันยังอีกบาดนี่
ทางนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่เพิ่น
อ่ามาฝาก
ฮะ ลุงเฮิมนี่มาทีไรต้องน้ำในอุดมสมบูรณ์นี่ดิ
อืม เนาะจังพอแล้วจังอ้วนจังพี่
บ่บ่อ้วนอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปเหยียบเบิ่งตาช่างจังหน่อย
เออเนาะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมอบข้าวมอบของซะก่อนเดี๋ยวจังให้อันลุงเฮิมเพิ่น
้ โดยโดย มีมีแต่เอาน้ำไปให้เพิ่นก่อนเอาน้ำไปมอบให้เพิ่นก่อนนะ
แม่น
อ่า
เออ
มาพี่น้องเลย
ว่าอยู่นี่เลยเพิ่นว่าเนาะให้เห็นอ่าโรงหมอกลุ่มเลยเพิ่นว่าพี่น้อง
ฮะ อ่าเห็นป้าย เนาะ
แม่น
อ่า ป้าบ่จัน
เด้อ
เต็มคาราเบล
นี่แหละเนาะ
โอ
มาเอามาใกล้ๆเด้อว่าเสียงเด้อให้เห็นหน้าว่าเตียงก็คักแน่พี่น้องเอ้ย
้ ฮะ
เพิ่นหน้าเพิ่นผิวพรรณสดใสขึ้นก็อยากให้เพิ่นเบิ่งหน้าเราใกล้ๆแน่นะ
มีอย่างแอบเพลงบ่จะย่องข่อย
<laughs> โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
แพ็คหนึ่งมีสี่หน่วยเนาะจำนวน
จ้าจ้า อืม
น่าสิน่าสิเกินพี่น้องเอ้ย
ใช่น่ะพยาบาลไปใช้เบิดเลย
ไปผ่าตัดเรียบร้อย
ฮะเขาเขาห้องผ่าตัดหรือบ่
เด้อ เด้อ
โอ้
อันน่ะเว้าเนาะ
ยโดยโดยนี่เด้อมาเด้ออ่า
มันเบรกน้ำกัน เด้อ
โดย
โดยนี่แหละผ้ากะเดี๋ยวว่าจันสิแกะให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องว่ามันน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ
มาพี่น้อง อืมตั้งมันนี่ก่อนเนาะ
ห่ม ได้สบายว่าซั่น โดย ผ้าห่มเนาะ
โอ้ พอดีคักพอดีคักนี่ ผ่านนี่พอดีคักเนาะ
แม่นกะ
พอดีถ้าใหญ่แล้วก็บ่ได้เด้ออาจารย์เด้
โดย
ใหญ่แล้วมันก็ฮ้อน อ่าจำนี่พอดีแบบ
พอดีบางๆ
นี่แหละบ่เตียงเลยเนาะแกะให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ตุ้ม ฮะ
พึ่งว่ามันน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ
อื มพอดีพอดีพอดีงาม
โอ้ขี้ฝุ่นแตกจะ
นี่
โมเมนต์
บ่ขี้ถ่า
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าผืนบากใหญ่เด้เนาะ
โอ้หลายคนเลยนี่เนาะ
ไอ้อันนี้โมเมนต์ลุงเฮิมโมเมนต์ตัวนี้
อ่ะ
เอ้า
โอ้ยอยู่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นบ่ได้ใช้กรุ๊ป
เอาบ่แม่นบ่จ้ะ
ลุงบ่แม่น
โดย
ใส่หมวกขาว กันแน่ใส่หมวกขาวบ่อันนี้ใส่กุ๊กผ่าตัด
อ๋อ โดย
ชาวไร่ชาวนาบ่ตัวนี้น่ะ
กันอีกแล้วเจ้า
ป้า
โดยเอาเอาไปแจกกันพี่น้องเพิ่นหาหน่อไม้พุ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย
ขุดมันขุดนั่นพุ่นลุงเอ้ย
ขุดมินขุดมิน
ขุดมินบ่
อ๋อโดย ตุ้มมึงอยู่บ่เตียงเนาะ
ฮะ
ตุ้มมึงอยู่หัน
โอ้อ่อนๆในกันตุ่มเนาะ
คุ้มอยู่บ่
เนาะเฮือแต่เฮือแตนให้กันตุ้มบ่จันก็อุ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยผ้าห่ม เนาะ
ตุ่มน้ำห่อนมันคือน้ำหนาวแล้วอาจารย์
โดย เนาะพอดีงาม
ฮอด
โดย
จะยังก็ว่าได้ได้มาบุญนวดเนาะ
เนาะแม่เยอะเป็นความเจ้าอยู่
เออแต่ว่าพอดี
โดยพอดี
ผ้านุ่มคักเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นคนไข้คนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเตียงหนึ่งเนาะ
อืม บ่บ่บ่ไข่ก็ได้แล้ววะ
พร้อมกับหมอน ได้คือกันเนาะได้ได้ได้พี่น้องเอ้ยผู้มามาเผามาเงนเนาะ
บ่ไข่ก็ตุ้มได้แล้ววะอืม อืม
แม่นพี่น้องเอ้ยเอ้า
ภาษาไทยนี่เพิ่นสิเอิ้นคนไข้
คนไข้
หรือว่าคนเจ็บเนาะ
คนป่วย
คนป่วย
ภาษาลาวเลย
ฮะ
ภาษาลาวเลย คนโซ่โชว์
คนโช
แบบว่าโชว์ตัวที่บอกกันมาเลยกันโชว์อยู่เนาะ
โชว์อยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นสิเป็นโชว์นะ
โชว์นี่ โชว์นี่ก็แบบว่าย่างโชว์ มอเตอร์โชว์ดิ
แม่นแบบ
เออไปโชว์
โชว์คิงโชว์โชว์คองนะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่า
โดยขออนุญาตเด้อเนาะ
อ้าวผู้ชาย
เด้อ
ใหม่ๆทั้งเบิดนี่นะ
อ่ามันเป็นวันหยุดแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะจะบ่ค่อยมีพยาบาลปานใดเนาะ
อ่า อ่า
วันเสาร์อาทิตย์
แม่นมีแต่หมอพุทธิยาม
บ่ มาบ่ทันเมื่อวานเนาะ
แม่น มาต้องเป็นวันจันทร์วันปกติเนาะ
จันทร์
หมอย
หมอลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ถึงศุกร์ เนาะ
อื
<laughs> เออ
ม
อันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วท่านหมอเพิ่นมาแต่ผู้ยาม
อื
โดยเนาะ
กับเบิ่งดูแลคนเจ็บคนที่จำเป็น
ม
มาแต่ผู้ยามซื่อๆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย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  อ่าผู้ผู้ถึกถึก
อ่า
ขอขอบขอบใจน้ำพวกลูกที่มาบริจาคให้โรงหมอเซโปนนี่ล่ะ
เวรเนาะ โดย
โดยเนาะ
อ่า
อันอันว่า ว่าจันขออนุญาตถามหน่อยเด้อเนาะอ่าแพทย์หมออยู่นี่เบิดนี่อันมีจักอัน จักคนเกาะ
แพทย์หมอเบิด
แม่นประจำการอยู่
ประจำการหรือว่า
ประจำเบิดเลยเนาะ
พนักงาน
ทั้งเบิดเลยแหละ
รวมเบิดเลย
ทั้งเบิดเลย
โดย
หมายความว่าบุคลากรอยู่ในโรงหมอเมืองเซโปนร้อย
แม่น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 
แม่น
สิบสี่
ป๊อร้อยร้อยกว่าคน
โอ้ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสี่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
สี่ทาน
ถ้ากับเพิ่นมาเบิดนี่บ่มีหม้องยืนพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่า ถ้าว่าอัน
แม่น
ร้อยสิบสี่ทาน
แพทย์หมอที่ไปเรียนตัดผ่าตัดใหม่อะให้แนะนำให้วันจันทร์เข้าก่อน
เออ โอ้ยเป็นการเป็นงานบ่บุญอ
โดยเนาะอันีนี้แหละอันนี้ก็เป็นข้าวของจากแม่ใจดีเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้ออ่าเพิ่นอ่าอยากมอบให้คนไข้เพิ่นว่าเนาะอ่าเพื่อให้คนไข้เพิ่นได้มูนได้ห่ม
เนาะ อืม
ใส่
แม่นคนเจ็บคนป่วยผู้เพิ่นมาเข้าโรงหมอนี่แหละเนาะส่วนหลาย
เนาะได้ใช้ แม่นไว้ให้ห่ม
อยู่
ถ้าแพทย์ถ้าหมออยากเอาไปห่มก็ได้คือกันเนาะ
ทางพี่ อืม เวลามันฉุกเฉินเนาะหรือว่าฝนตกลัดทางเมื่อเฮือนบ่ได้อิหยังซี้นะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ
อ่
โดย
เด้
าโดยแล้วก็
อ
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน
มอบ มอบ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้สุขให้หมานให้ร่ำให้รวย
โดย
โดย
ประสบผลสำเร็จในเวียกงานหน้าที่การงานจุลูกเด้อ
อ่า
โดยเนาะ
โดยสาธุ
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ากะอันเฮ็ดได้วันนี้เนาะถ่ายมาถ่ายรูปก่อนเนาะ
อ่า อัน อ่าเดี๋ยวใส่รูปแป๊บนึงบ่สิ
มาถ่ายรูป โดย โดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะ เรียบร้อยเนาะอ่าเพิ่นก็มารับต้อนรับอย่าง อ่าดิบดีคึกคืนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
แต่มันเป็นวันหยุดเนาะ
มันหยุดบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้
อ่ามันก็เลยละ อ่าสิบ่บางคนก็อายกล้องนำก็มีพี่น้องเอ้ยพยาบาลก็ได้เนาะ
แม่น โดยเอาเพิ่นขออนุญาตถามชื่อถามเสียงแต่ละคนว่าซั่นเนาะว่าทีมงานของเฮา
อ่า โดย
ทีมงานบริจาค
อืม
มีชื่อหยังแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมมี
อัน
มีบ่าวจันเด้อผู้ที่นำเครื่องมานี่ก็
โดยบ่าว โดย
ทั้งอ่าเจ้าภาพทั้งบ่าวจันแล้วก็บ่าวเตียงทอง
โดย <laughs> บ่าวเตียงทอง
อืม
แล้วก็บ่าวลุงเฮิม
บ่าวลุงเฮิม
ห้าสิบ ตัวนี้จะสิบ
อ่าห้าสิบคือกันโดย
<laughs> ห้าสิบ อืมแล้วก็บ่าวบุญ
<laughs> บ่าวบุญ
อืมบ่าวเสียงน้อย
โดย
ห้าห้าท่านเนาะ
ก็สำหรับข้าวของนี่เนาะเป็นของแม่วันสุริเพชรเนาะ
อ่าเขียนใช้ตัวเทิงก็ได้ข้าวของ
โดย ข้าวของเป็นเสื้อเป็นหมอนนี่เป็นของแม่วันสุริเพชร
โดย
อยู่ทางฝรั่งเศสเด้อ <laughs> เพิ่นอ่าอยากช่วยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบริจาคเพิ่นก็ฝากมาถามว่ามีจักเตียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จันก็ประเมินเอาเองเลยว่า
อืม
อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะ
ประมาณ ห้าสิบเตียงนอนว่าซั่นก็เลยมาก็พอดีเลยว่าซั่นเนาะ
อื
แม่น
อันอันนี้เท่าไหร่ลูก
ม
อ่าผ้าห่มห้าสิบผืนพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบ
ผ้าห่ม
แล้วก็หมอนก็ห้าอ่าน่าสิห้าสิบปลายเนาะเพราะว่ามันมัดละสี่หน่วย
จักจังมัดเลย
มีสิบ
สองสี่
สิบสามมัดบ่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่แพ็ค
สิบสี่บ่
อันน่าสิห้าสิบปลายเนาะ
ฮะห้าหก
ห้าสิบหกหน่วย <laughs> เหลืออยู่พี่น้อง
โดยโดยห้าสิบหกหน่วย
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเกินเกิน
โดย
ใจหลายๆลูก
โด้ย
โอ ขอบใจเด้อเนาะขอบใจหลายๆ
จังใดก็ อ่า ขอบใจทางแพทย์ทางพยาบาลคือกันเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยที่ทำหน้าที่อ่ารักษาโอ้เนาะถ้าใจบ่มักนี่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
เนาะต้องเฮ็ดกับคนนี่ก็บ่ง่าย ขอบใจคือกันเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้ช่วยชีวิตอ่าเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะ
โดยผมก็ขอบใจหลายๆ แม่นพี่น้องเอ้ย
อ่าทางเฮาทีมงานทางเฮาก็บ่มีหยังอ่า
ตอบแทนเนาะ
ตอบแทนมีแต่เป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามามอบสิ่งของให้มื้อนี้
แม่นพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ต้องอันยกอันเดียวอันให้อันพวกอันน้องยกไปบ่หรือว่า
ให้เฮายกไปไปไว้ให้บ่
ได้ได้ได้
อืม
พยาบาล
อ๋อให้ทางพยาบาลเพิ่นยกไปเองเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย
โดยเอาจังซั่นเนาะเฮาก็สิไปอัปเดตเบิ่งนอกงำซะก่อน
อ่า แม่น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 
อ่าเพิ่นกลับไปเฮือนแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิขอลำลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อก่อนเด้อ
โดย ไปป้าเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้โดยเจ้าเจ้าเจ้า
โดยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจเนาะโอกาสหน้าสิมาใหม่เด้อ
โดย
ไปดำหน้าบ่คือมีกรุ๊ปมีอย่างแน่
ฮะ
อ่าอันนั้นไปไปแจกอัน
สิไปดำหน้า เอ อ
พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นหาบหน่อไม้ขายนำถนนหนทาง
โอ้พยาบาลฮอน
อย่าเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยก็หลายอย่างอยู่เนาะเด้อ
ไปหาดำนารับจ้าง
<laughs> โดยเอาไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ
ไป ไปพี่น้องเอ้ย
ไปสิพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ยังทันได้ไปเด้อ
คน อ่าพยาบาลเพิ่นมาบ่หลายว่าซั่นมื้อนี้เนาะอ่าเพิ่นขอเฮือขอแฮงเอาคนขอให้อีกแน่ว่าซั่นไป
เก็บช่วยเรากัน มาซอยแล้วก็ซอยให้มันสุดโลดพี่น้อง
แม่นพี่น้องเอ้ยมาลุงเพิ่มเอาตัวใหญ่นี่เจ้าเนาะคนใหญ่ <laughs> ยังยังอีกแพ็คนึงลุงเพิ่มโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะเป็นห้องหมอที่ว่าใหญ่เนาะกว้างพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้างอ่าโดย <laughs> อันนี้เป็นห้องนอนของแพทย์บ่
แม่นแม่น้
โอ โดยเป็น
ผู้ที่เพิ่นอยู่เวรยามหั้นนะ
โอ
เวียด้นาม
โดยโดยโดยอ้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
โอเค
โดย
มาพี่น้อง
เด้อบอุ่นอบอุ่นบัดนี้เนาะ
โด
โอ้เมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ย ลุงเฮิม
<laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยเจ้า
แต่มึงขึ้นก่อน
เอา
อ่ะสุดท้ายเนาะ
ลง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 ส่งท้ายส่งท้าย
<laughs> กลัวโม่
เป็นยังต้องเป็นยังต้องยุกแต่สมมติว่า
กรุณาขึ้นทีละคนค่ะ
แต่สมมติว่าลุง ลุงกันว่าน้ำหนักฮอตเก้าสิบโลนี่คือว่าเป็นคนป่วยพี่น้องต้องรักษา
อืม
อ่าเพราะมันน้ำหนักมันเกินเลย
เอาเอาไขมันออกวะ
โดย
โอ้ยเนาะ
อืม
เกือบ
เพิ่ม แปดสิบ
แปดสิบสี่
ไหนแปดสิบหก
แปด
แปดหก
แปดหกได้ประจันเลย
โมเมนต์ใครมาฮอดแปดสี่
แปดแปดสิบสี่
เนาะไปชี้เนาะเออ
เจ็ดสิบสี่
แปด
เออกี่แบบ
อ๋
สิบสามน้ำหนัก
ลืม
เออข่อยนี่อ่าเจ็ดสิบ
อโถ่ ถือว่าบ่ต่างจากกับบ่เตียงปานใดซะนี่
บ่เตียง
แน่น
เจ็ดสิบ
เจ้าก็เจ็ดสิบ
เจ็ดเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
มันไล่กันเท่าไหร่
ถือว่า เจ้าก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวยาวนี่เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง
ของเจ้าเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
ใช่
เจ็ดสิบสอง
เว้ยเจ็ดสิบเอ่อ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองบ่เตียง
หนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบสามเนาะโอเค
เจ็ดสิบสาม
อื
เจ็ดสิบสาม
ม
เจ้าเด้
เกือบสาม
ใช่ป่ะเดี๋ยวจะลองดู
ของของข่อยเจ็ดสิบหก
เอาลองขึ้นไมค์ดูพี่น้องมันท่านเห็น
เลย
เอาเจ็ดสิบเอาบุญได้เหมือนบจันที่ได้
บ่เสียงเด้บ่เสียงเท่าไหร่บ่เสียง
เดี๋ยวรุ่นเบิ่งก่อนไปหน่อยบ่ได้ติด
เจ็ด เจ็ดสิบ
นี่เอาเบิ่งกันชัดโลดพี่
เดินนะ
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดแล้วบัดนี้
น้อง เจ้าไปกินหยัง
ขึ้นตอนไหนเมื่อกี้นี่เจ็ดสิบหก เนาะพี่น้องก็เจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ โดย
มันมีหมองมุมไปจัง
โอ้ยไปเห็นของคนพี่เลย
เอาบ่เสียงบัดนี้บ่เสียง
โอ้เมื่อกี้เนี่ยข่อยปลดถุงนี่แหละนี่แหละ
อืม
เอาลองมึงลองมึง
เมื่อกี้ข่อยปลดถุง
หกสิบ
เป๊ะ
หกสิบห้า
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 โอ้ยบ่เสียงหนักกว่าบ่จันอีกได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
หกสิบห้า
โอ้บ่จันหกสิบสาม
หกสิบสามบ่จัน
ข่อยเจ็ดสิบ
สมควรพัฒนาได้จ้ะ
เนาะโอ้ย
ข่อยเจ็ดสิบสองเนาะเอ้ยเจ็ดสิบสี่เนาะ
ผอมข่อยพี่น้องเอ้ย
เจ็ดสิบสี่
เออ
ลืมลืมสองโล
ข่อยลื่นลื่น สองโลปลาย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่งได้นี่
ข่อยขึ้นตัวใหญ่อยู่บ่
อ่ะ <laughs> โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเบิ่งชั่งน้ำหนักให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะลุงเฮิมคลองแซมคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือว่าท่านได้กินข้าวจี้บ่
แต่ท่านได้กินบ่จ้ะ
ยังเลย
อ่านข่อยกินทั้งน้ำทั้งหยังทั้งกาแฟเมื่อกี้นี่
อ่ะกะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันกะมอบสะพานบุญของเมวันสุธิเพชร เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะถือว่า อ่ามีความสุขพี่น้องเอ้ยเนาะสุขใจสุขกายที่ได้มาถวายหรือว่ามอบข้าวมอบของเนาะให้ทาง โรงหมอกลุ่มเซโปนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่า อ่าคิดว่าสิเห็นน้องงำเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขอเมื่อ พักฟื้นอยู่บ้านว่าซั่นเนาะเอาเดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยอาการของเพิ่นเนาะพร้อมกับสร้าง บ้านเฮือนซานให้เรานี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ทางหลายๆคนก็ สมทบกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาเนาะเดี๋ยวว่าจันไปขอขอบคุญขอบคุณทาง อ่า หมู่ก่อนพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ
โอ
เอาขอบคุณขอบ้ใจหลายๆเด้อเนาะ
โดย
ที่อันมา ช่วยว่าจันมอบข้าวมอบของในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะด้วยความยินดีเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้ามีแต่หลายกว่านี้แฮ่งคักบอกโลดบ่เตียงสิมาขนช่วยเด้อขึ้นกว่านี้เนาะ
ว้า เนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า กะ ถือว่าครบเตียงพอดีเนาะ
โดย
ส่วนของแพทย์ของหมอเพิ่นร้อยเท่าใดก็เพิ่นว่าเมื่อกี้สิบสี่
ร้อยสิบ สิบสิบสี่หรือสิบสองนี่แหละประมาณนี้แหละ
ร้อยสิบสี่ท่านเนาะ
โดยโดย
ว้าเบิดเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เบิดเลย
ถือว่าใหญ่อยู่เนาะโรงหมอเนาะ
ใหญ่เลย
กว้างขวางพี่น้องเอ้ย
ร้อยปลายคนนี่ก็พอ
อ่าโดยโดยโดยไปสบายดีเนาะเดินทางต่อ
ธรรมดา เออไปแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ทั้งหิวข้าวทั้งหยังเด้
<laughs> หิวข้าวนำแล้วก็ไปอัปเดตเบิ่งอาการเรานำอีกเนาะว่าสิเป็นจังไดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น ไป เดินทางเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ย
ไปเนาะบ่าวจันก็ สิขอตัวล่ำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนจากไปเนาะบ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางเมวันสุธิเพชรอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝรั่งเศสเนาะที่มอบหมายให้บ่าวจัน มาแจกจ่ายข้าวของให้ทางโรงหมอในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเนาะมีแต่คำอวยพรและอวยไส เนาะให้แม่วันอยู่ทางฝรั่งเศสจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าแม่ปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้องเอ้ยรับให้แม่ได้เงินหมื่นเนาะตื่นให้แม่ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อเนาะแม่ให้มาสำนี้ทานมาสำนี้ก็ขอให้ไหลคืนหาแม่เนาะร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะกะ ส่วนบ่าวจันกะสิ อ่าปฏิบัติตนเนาะอ่าเป็นสะพานบุญ อ่าสิบ่ขอ เฮ็ดให้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะแต่สิพยายามเฮ็ดให้เต็มที่เนาะให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ากะสมที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็จังใดก็ติดตามผลงานบ่าวจันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าบ่าวจันสิไปอ่าครอบครัวใดแน่สิไปทางใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้บ่าวจันขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเบิดสุขุสู่คนพี่น้อง สบายดีสบายดีเนาะ <laughs>